ตัวพี่มีของสะสมอะไรหรือเปล่า
มีของพี่มีคำบูลลี่ไอสัตว์แต่กูไม่ได้สะสมเองนะมีแต่คนเขาเอามาให้ล่าสุดนี่เด็ดเลย
อะไร
ไอ้กึ๊บใครๆก็ล้อกู
เฮ้ย พูดซะอยากจะเห็นหน้าเลย
นอกจากไอ้ยัดนี่ไม่เคยมีใครเห็นเลย
ไม่ถูกกล้องจริงๆคนข้างนี้ผมจะได้เห็นเลยใช่ไหมกึบที่เขาพูดถึงกึบจอยหนึ่ง
สองซ้ำ
อีกคนหนึ่งพี่ยักษ์จริงๆแล้วแกสะสมไหม
เอางี้กูเปิดเผยที่นี่ที่แรกเลยเรื่องที่จะเผยเนี่ยของสะสมมันเนี่ยเรื่องจริงกูพาไปดู
ของสะสมใช่ไหม
ของสะสมพี่โอ้
ของสะสมของพี่นี่
พี่เป็นรถใช่ไหม
ไม่ใช่คือสะสมของลูกในแต่ละวัยอะไรอย่างเงี้ยสะสม
อ่ะ ของลูก อะไรอ่ะ โอ้ย
เฮ้ยมันทนไม่ไหวบอก
พูดมาดิพูดมาอะไร
เมม
memory card
เฮ้ย
เมื่อก่อนจะเรียกว่ากล้อง
ถ่ายกล้องด้วย
มึงเป็นตากล้องตอนไหนเนี่ย member อาบอบนวด
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่งูพิษแท้ๆไม่น่าให้แม่งดูเลยไอ้เหี้ย
พาไปดูได้ไหม
ได้
ไป
ขออนุญาตนะเพื่อน
โอ้ยเอาเถอะ
เฮ้ย
โอ้โห
ดีฟอเรน นูเอดา เดี๋ยวหาว่าเมคดูข้างหลัง คุณยัด
อันนี้ไปเจอข้างทางเจอข้างทางแล้วเก็บมา
ข้างทางน้องๆดูดิเนี่ยข้างทางนี่ดิ
เอ้ยไอ้เหี้ย